น ยายนองมาเอาหอยโอ้มาเอา เพี้ยนเพี้ยน วันนี้ค่ะไม่เงียบจังเลย เย็นมิดจิลี ยามแรง ป่าเล่นน้ำยามแรงพี่น้อง ก็นับว่าเยอะอยู่ปลาก็นี่ กินเบิดไวเก่งปลาก็ได้เพื่อนๆพอ อ๋อ เย็นจ้า ขอบคุณหลายๆส่งฮักมาอุ้ม กินเบิดไวเก่งปลาก็ได้เพื่อนๆพอ ทีเพี้ยนเลยนาทีลดลงลดลง ใครจะมาช่วยเหลือยายนงเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญเฮงเฮงปังปังสวัสดีจ้าทุกท่านทุก วันนี้ค่ะไม่เงียบจังเลย เย็นมิจิลี อับอืดนอนน้ำล้านน้อย ไปทำคลอดมาจ้า ยามแรง ป่าเล่นน้ำยามแรงพี่น้อง ก็นับว่าเยอะอยู่ปลาก็นี่หูเจริญตาดีจังจ้า สวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน ยายน้องก็สิบ่ยกมือขึ้นดูเด้อพี่น้อง เพราะว่าเห็นผิดกฎผิดเกณฑ์ระบบสงสัยอากาศจะหนาวมากเลย มาชมด้วยกันจ้าอากาศเริ่มหนาว ให้บรรยากาศรอบรอบสาให้เบิ่งเพี้ยนๆยายน้องไม่มีอันทำ กินเบิดใบเก่งปลากระไดเพี้ยนๆพอ เพี้ยนเพี้ยน ทายมาจ้า ก็เลย กลับมาบ้านก็อึดละ สะสมอนาที ก็เลยมาให้ อาหารปลาจ้า ก็เลยมาให้ อาหารปลาจ้า ยามแลง ปลาเล่นน้ำยามแลงพี่น้อง ก็นับว่าเยอะอยู่ปลาก็นี่ ยายนงก็ขอเวลาเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ผู้ใด ท้องฟ้าแจ่มใสดีเก่งเพี้ยนๆมือเนี่ย ท้องฟ้าเจริญทอง ท้องฟ้าแจ่มใสดีเก่งเพี้ยนๆมือเนี่ย ท้องฟ้าเจริญ เออ ครับสวัสดีเพี้ยนๆทุกคน มื้อนี้ใหญ่น้องก็มาพ้อกันเด้อ ที่เพี้ยนๆเลย ไม่มาวันนี้ก็ขอให้ชมย้อนหลังให้หน่อยเด้อ เอาหรือยัง ฝนตกแล้วหรือยัง ทายมาจ้า ก็เลย กลับมาบ้านก็อึดยามแลง ปลาเล่นน้ำยามแลงพี่น้อง ก็นับว่าเยอะอยู่ปลาก็นี่ บรรยากาศก็ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆ ยายนงก็ขอเวลาเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ผู้ใด นี่ ที่เพี้ยนเพี้ยนเลย อันนั้นให้หอย สงสัยอากาศจะหนาวมากเลย มาชมด้วยกันจ้า อากาศเริ่มหนาว